กดด้านหลัง ดันลง เช็ค ตึง ครับกระป๋องแรก สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเพจคนตัวลายขายปืนนะครับวันนี้เรามีปืน ลูกซองหนังสติ๊กมานำเสนอนะครับผม สามารถใส่ลูกเหล็กตั้งแต่สี่มิลขึ้นไปนะครับ ยิงแบบกลุ่มนะครับ ใส่ตั้งแต่ ลูกหนึ่งจนถึงสิบ ยี่สิบลูกได้นะครับ อันนี้ประมาณเกือบยี่สิบลูกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทดลองกับกระป๋องสามกระป๋องนะไป ก่อนอื่นนะครับ ใส่ลูกเข้าไปก่อนเลย นี่นะครับ ลูก เดี๋ยวผมจะเท ให้หมดนี่เลยนะครับนี่ให้หมดนี่ นะครับครับ โอเค ถุงแรกนะครับ ไม่ตกนะครับ เพราะว่ามันเป็นแม่เหล็กอยู่ข้างใน อ่าแม่เหล็กแรงสูงวิธีการนะครับ กดด้านหลัง ดันลง เอาเชือกใส่ นะครับ ครับดันลงเอาเชือกใส่ดึงนะครับคราวนี้ เช็ค ตึง ครับกระป๋องแรก เปิดกล้องก่อนนะครับ ถือว่ากระจัดกระจายเลยแค่กระป๋องแรก เดี๋ยวผมไปตั้ง ตั้งกระป๋องที่สองที่สามใหม่นะครับ แล้วก็มายิงให้ดูใหม่นะโอ้ถือว่ารุนแรงมาก เดี๋ยวไป กระป๋องต่อไปเลยนะครับ กับลูกเมื่อกี้น่าจะเยอะเกินนะครับ เดี๋ยวเราจะลดปริมาณลูกให้น้อยลงมานะครับ อ่าใส่ลูกนะครับ อ่าตอนนี้พอแล้วกันนะ ดูว่าลูกหล่นหรือเปล่า โอเค ไม่หล่นนะครับ กดด้านหลัง ชักลง เชือกใส่ นะครับ เช็ค โอเคถือข้างนี้หน่อย โอเคกล่องที่สอง ต่อเนื่อง สาม อันเลยนะครับ นี่ครับ ดูลูก โอเค ใส่น่าจะประมาณสิบกว่าลูกนะครับ ยี่สิบสามนะครับ โอเค ใครสนใจนะครับ ลูกซองหนังสติ๊กทักเข้ามาได้เลยนะครับ ไปแล้วสวัสดีครับ